สวัสดีครับ วันนี้จะมาเรียนวิชา S C P L สองศูนย์สี่ Principle of Plant Taxonomy กันนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาเรียนพืชในวง Rubiaceae กันนะครับ ซึ่งในพืชในวงนี้จะอยู่ใน clade ของ Lamiid อยู่ในออเดอร์ของ Gentianales นะครับ Rubiaceae เนี่ยจะมี genus อยู่ด้วยกัน หกร้อยสิบเอ็ด genera นะครับ มีสปีชีส์ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สปีชีส์นะครับ ซึ่งก็จะมี genus สำคัญสำคัญดังนี้นะครับ โดยที่เราพืชที่เราเห็นได้ในทั่วไปก็คือ พืชทางซ้ายบนนะครับ อันนี้ก็คือกาแฟนะครับ ซึ่งอยู่ใน genus ของ Coffea ทางซ้ายล่างนี้ก็คือเข็มนะครับ ซึ่งอยู่ใน genus Ixora ขวาบนก็คือ Dionaea นะครับ อยู่ใน genus Mussaenda นะครับ ส่วนทางขวาล่างอันนี้ อันนี้ก็คือยออยู่ใน genus Morinda นะครับ อันนี้ก็จะเป็น characteristic นะครับ อย่างแรก habit ก็จะมีเป็นทั้ง herb shrub แล้วก็ tree นะครับ ส่วน leaf ก็จะเป็น simple opposite และที่สำคัญก็คือ interpetiolar stipule ก็คือ stipule อยู่ระหว่างใบทั้งสองใบนะครับ flower ก็จะเป็นแบบ regular sepal ก็จะมี สี่ถึงห้า เป็นแบบ synsepalous petal ก็จะมีอยู่ สี่ถึงห้า ก็เป็น sympetalous stamen เป็นแบบ epipetalous แล้วก็ alternate ovary เป็นแบบ inferior ovary มีสอง carpel axile placentation เป็นแบบ bifid style นะครับ fruit จะเป็นได้ทั้งเบอร์รี่แล้วก็แคปซูลนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างพืชเข็ม พืชใน genus ของเข็มนะครับ ซึ่งเข็มเนี่ยก็จะเป็นพืชที่มีที่ใช้ในการประดับตกแต่งนะครับ อย่างเช่นทางด้านซ้ายก็จะเป็นเข็มทั่วไปพวกเป็นสปีชีส์ Ixora coccinea นะครับ ส่วนทางขวานี่จะเป็นเข็มจีนนะครับ Ixora chinensis นะครับ ส่วนนี้ก็คือกาแฟ เป็นอันนี้คือดอกของกาแฟนะครับ กาแฟเป็นพืชที่สำคัญที่ใช้ในเป็นพืชสำคัญในทางเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลของกาแฟ ซึ่งข้างในก็จะเป็นเมล็ดกาแฟที่สามารถใช้ไปทำกาแฟที่เรากินอยู่ทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นดอนย่า ซึ่งนี่ก็คือดอนย่าควีนซิลิกิตนะครับ เป็นดอนย่าเนี่ยเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ใช้ในการประดับตกแต่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือยอ ลูกยอเนี่ยเราสามารถใช้ในการรับประทานได้นะครับ อันนี้ส่วนตรงนี้นะครับเป็นลักษณะสำคัญของวง Rubiaceae ก็คือตรงนี้เป็น interpetiolar stipule นะครับ เป็นส่วนสำคัญที่สามารถใช้แยกกับวงอื่นๆได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นวงที่มีความคล้ายคลึงกับวง Rubiaceae นะครับ ซึ่งจะได้แก่ Apocynaceae และก็ Lamiaceae นะครับ แต่จะมีความแตกต่างกันก็คือ Apocynaceae จะมี white sap stipule absent แล้วก็ ovary เป็น superior ovary นะครับ ส่วน Lamiaceae ก็คือ stipule จะ absent ovary จะเป็น superior ovary นะครับ